เอาหญิงแต่ถ้าทำไม่ได้นิดเดียวก็พอไหมคะไม่ต้องเยอะ
นิดเดียวได้ไหมบ้อง
ไม่รู้แล้วจะเอาหญิงเลย
เป็นองค์หญิงอ่ะมันน่าเกลียด
หม่อมฉันเข้าใจ
คน
นิดเดียวนะ
พะยะค่ะแต่ว่าเป็นทางเล่นของเขาก็ต้องเล่น
ขออนุญาตนะคะอาจจะดูเอ่อ ไม่ค่อยสุภาพนิดนึงแต่ก็ดูเพื่อสีสันแล้วกันนะคะ
นิดเดียวนิดเดียวไหมคะ
นิดเดียวนะหนูขออนุญาตทำนิดเดียวหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
นิดเดียวพอ
นิดเดียวนะ ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ไปบอกที่เบตราชาองค์สุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบ ป้าบป้าบป้าบ
องค์หญิงไหมคะ
แน่แน่แน่
องค์หญิง
แน่
องค์หญิง แรงกว่าหม่อมฉันอีกไหมคะ
เอาก็นิดเดียวไง
ไม่นิดเลยไหมคะ บ้า
บัง
เออองค์หญิง
เป็นอะไรอะ
ขอเก็บความรู้สึกไว้สักแป๊บนึง
เป็นอะไร
เป็นอะไร
ยืนไม่ขึ้นจริงๆแข็งไปหมดแล้ว
อะไร
ขามันนั่งนาน
เร็วๆรีบไปบอกเร็วๆเข้า
ทำด้วยนะ ทำไปด้วย
อีกทีเดียวหญิงอีกที เห็นไม่ชัดอีกเที่ยวหนึ่งองค์หญิง
ได้นะ
อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง
ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งแน่ ไปบอกที่เดชราชาองค์สุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า ปาบปาบปาบ ปาบ
ทำไมเดินกองงอแล้ว
ปวดหลังก็นั่งนาน
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้เรื่องแน่นอนเลย
โปรดก่อนนะที่เบราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เฮ้ย
ป้าบป้าบป้าบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทุเรศน่าเกลียด
ก็เขาทำมาเขาใช้บ้องมาไง
ไปบอกกับสูมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเป้าไป
ป้าบป้าบ
ป้าอะไรกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ออกไปไล่นางกลับไป
มันก็ต้องทำไง
กูไม่ทำ
มันต้องทำไงป้าบาท
เพื่อนเล่นหรือกูเป็นเจ้ากูไปเลย
ว่ายังไง
พี่เนี่ยโปรดก่อนองค์สุมายาที่เบราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาองค์สุมายานะมาขอขึ้นเฝ้า
มาทุกวันเลย น่าเบื่อ
โปรดก่อนที่เบราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าป้าบป้าบป้าบ โอ้พระเจ้าท่านเสีย
ไปบอกกระสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเป้าไป
ป้าบป้าบป้าบ
กูไม่ป้า
มันต้องป้าบ
กูเพื่อนอะไรมึงเหรอออกไป
ไม่ได้มันต้องป้าบยังไงก็ต้องป้าบ
ออกไป กูพระเอกไม่ใช่โจ๊ก
ไม่เกี่ยวกันมันเป็นทางเล่นต้องป้าบ
น่าเกลียด มึงทำไง กูทำไม่ได้
ต้องทำ
ไปบอกกระสุมายาที่เบตราชาไม่ให้เข้าเป้าไป
เอาแล้วครับ เฮ้ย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 ไอ้นี่ไปเนิบๆด้วย
ไป
ว่าไง
ได้เรื่องไหม
ดูดิ
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบราชากำลังชักว่าว
เฮ้ย อะไรนะ
ให้ขึ้นเฝ้า
เวร
จริงไหมเนี่ย
โคตรน่า
เออ
ให้ขึ้นเฝ้า
เกลียด
ใช่ใช่
ทำตัวน่าเกลียดแล้วดูสิเนี่ยเป็นหญิงแท้ๆมาหาผู้ชายทุกวัน
ไม่รู้จะไล่ยังไงแล้ว
น่าไม่อาย
เอาซะเหนื่อยเชียว
ป๊าป๊า
เฮ้ย ป้าป้า เดี๋ยวป้าตบม้ากระเด็นหรอก
มาไม่อ่ะ
เข้ามาได้ไง
อ้าว ก็บองอะบอกว่าให้เข้ามาได้เลย
ไอ้บ้องให้เข้ามา
เจ้าพี่รอเหมือนฉันอยู่
งั้นรอตรงนี้
เหมือนเรื่องจะมาถึงกู
กูสั่งว่าไงให้ไล่ไปไหนก็ได้
อะไรอ่ะ ก็ไล่องค์หญิงกลับไปแล้วเขาไม่กลับก็เลยไล่เข้าห้องไปเลย
มึงนี่ซื่อหรือเซ่อเนี่ย
แม่ อย่างเงี้ยซื่อจังไอ้บิ๊กที่เรื่องจริงกูไม่เห็นต้องพูดอะไรเลย
เฮ้ย กูเป็นกษัตริย์ที่เกลียดผู้หญิงสตรีกูไม่ชอบกูไม่เคยแตะ
เอา บอกท่านชื่อบิ๊กไงล่ะ
ไม่ใช่
เออหม่อมฉันพูดถึงเพื่อนหม่อมฉัน
มึงนี่นะ
ขอบคุณนะคะ
เขามาแล้วเราก็คุยกับเขาไปเถอะยังไงก็ต้องแต่งงานกันฝ่าบาทเป็นพระคู่มั่น
ใช่ไหมคะพระองค์
จะไปหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก
ใช่ไหมคะ
โอ้โห
อะไรไหมคะ
ไม่เคยห้าม ยุยงส่งเสริม
เจ้าพี่เป็นอะไร
สุมายา
อ่ะทำไมถึงเกลี้ยวขนาด
อย่าเข้ามาใกล้ตัวพี่
โอ๊ย
พี่ถูกผู้หญิงไม่ได้
ว้าตายแล้ว
ถูแล้วพี่ขนลุกพี่ไม่ชอบ สุมายา
เพคะ
มาทำไม
อ้าว เจ้าพี่พูดดีๆได้ยังไงอ่ะ
ฮะ นี่มันตำหนักสวนพระองค์เข้ามาได้ยังไง
หม่อมฉันก็รู้ดีอยู่เต็มอกจริงๆแล้วว่าหม่อมฉันจะเข้านอกออกในตำหนักเสด็จพี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าเราทั้งสองคนนั้นเป็น my love กัน
อืม อืม
เป็นคู่กันเราเป็นคู่มั่นกันเราเป็น my love กันลงมาได้อยู่แล้ว
เป็นคู่มั่นก็ถูกต้อง ก็แค่มันหมายกันไว้ ยังไม่ได้แต่งงานกัน ไม่มีสิทธิ์ตัวพี่ตอนนี้แต่ถ้ายังดื้อรั้นมาทุกวัน ไม่แน่นะ งานมั่นหรือการแต่งงานอาจจะยกเลิกไปเลยก็ได้
ตายจริง
ออกไปเลยไม่มีธุระก็ออกไป
ไม่หม่อมฉันไม่ออกมาฉันจับอยู่
มือไม้ในฝักไฟตี
แม
สุมายา
่ สะบัดสะวิ่งจังเหรอ
ไม่เอาพี่ไม่ชอบคนรูปร่างแบบนี้
ว้าวต่อเหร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 อ
ของพี่ต้องสูงเพียว บึบ
ใช่
อันเนี้ย
ใช่เหรอ
เตี้ยเรียบไม่มีอะไรเลย
อุ้ย เจ้าพี่ไล่หม่อมฉัน
ไป
ยังไงหม่อมฉัน ก็ไม่กลับเพคะ
สุมายา เฮ้ย
พะยะค่ะไม่รู้
หาเรื่องแล้วไง
เคลียร์เอง
สุมายา
ผมฉันพูดองค์หญิงไม่ได้
อ๋อได้
พระนางไฟหา จะมาให้เห็น
ตัวอะไรวะ
จะไม่ขอเว้น ช่องว่าง
กลับไปเลย พี่ไม่ชอบนะ ผมไม่ชอบไอ้บ้อง
เฮ้ยพางหญิงกลับไปดิ
ทำเป็นเดิ
เฮ้ย
นหา
พางหญิงกลับไป
เฮ้ย
อยากอยู่เคียงข้าง
ไม่ชอบ
กับพี่
วิ่งขนลุก
ถ้าได้น้องไปจะบอกไม่ธรรมดาจะรู้สุมายา ดีดี
นี่เฮ้ย
องค์หญิงกลับไปก่อนพะยะค่ะ
เกลียด อย่ามาแตะต้องตัวพี่
กลับเถอะ
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไป ให้พ้น เพราะพี่
พาองค์หญิงกลับไปดิ
ไม่อยากจะสน ใยน้องร้อนรนแบบนี้ โถเกิดมาเป็นผู้หญิง เที่ยว มาวิ่งหางชาย
ฮะ
เป็นหญิงต้องมีจางอาย
ไม่สน
มาทำนิสัย บัดสี ถ้าหากดื้อด้าน ทำได้ที่จะเอาไม้ ไล่ตี
ว้ายเจ้าพี่
ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปตีแน่
อ๋อ
จะทำอะไรอ่ะ
จะตีไง
จะตีหม่อมฉันเหรอ
ใช่
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย
ผัวจะตีเมียแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยพาหญิงกลับไป
ป้อง สุพยา
ก็เคลียร์กันเอาเองดิอ้า
ฮะ พูดอะไรอ่ะ
ว
ผัวมีที่ไหน ดื้อเหรอดื้อเหรอทำไมทำไมไม่ต้องพูด ทำไมเหรอทำไมเหรอ
เอ๊ะ
นี่
โอ้โหตีไม่ยั้งเลยครับเฮ้ย
ไป ไป
ตีผู้หญิงแล้วมาตีผัวฉันมันใช่ปะเนี่ย
ก็ใช่ไง มึงไอ้ตัวดีเลย
ไม่ได้เกี่ยวของฉันเลยเอ้าเฮ้ย
สุมายา อ้า